ปอกมะละกอนะจ๊ะเมนูเรา เมนูเรา ครอบครัวแม่ครัว เดี๋ยวมาดูก่อน เขาขำอะไร <laughs> ไม่มันดึงออกได้ ดึง ดึงตูด
แบบแบบมันเหมือน มันต้องลื่นออกได้อ่ะไม่เหมือนเหมือนสั่งโต๊ะในลาซาด้านะ
ใช่ ไม่ไม่นี่นี่ตูดตูดมันนี่ตูดเอาเอาตูดออกนี่ เอาตูดออก เออเหล็กเหล็กน่ะเออเหล็กเอาออก ใช่ มันใหญ่อยู่
ตกใจว่า ไปเอาเต็นท์ใหญ่มากางไหม
ค่อยๆอย่าบังอย่าบัง
<laughs> เออแกะตรงนั้นแหละ เออ นั่นแหละ
โอ้ยเอาบาป นึกว่าตูบม้าตอนแรก
<laughs> เออ
ก็คือว่ามันเก็บเจืออยู่นะ เจ้าหน้าที่ทางหัวควัน
เฮ้ยมันคือหน่อยเถอะ
น้อย ไม่น้อยหรอกเอาผ้าผ้าห่มดึงออก เออ นั่นแหละ เนี่ยเวลาเวลาเวลานั่นก็เอาผ้าห่มดึงออกเนี่ยเห็นไหมกว้างอยู่ จ้ะนอนได้คนเดียว จ้ะอันนั้นผ้ามันเด้ข้างหัวนะ ผ้าปิดหัวมันเด้ อืม หาที่หาที่ หาประตูมัน
นอนทางกับสุด
พอดีคนเดียวของอาน้อยกับนั่นไหนของอาน้อยตัวเล็กนะนอนคนเออตัวเล็กนอนได้คนเดียว เนี่ย ไงวิธีกางเต็นท์นะคะ พ่อบ้านกับแม่บ้านนะจ๊ะ ช่วยกันกางเต็นท์
กลางแต่ไม่นอน <laughs> ไปนอนที่อื่น
<laughs> ออมนอน
ได้คนเดียวเลย
ได้จริงๆอ้อมก็คนเดียว
มาแล้ว พี่หนิง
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 เด็กน้อย
มา กำลังกางเต็นท์นะคะ นี่เต็นท์หนึ่งค่ะ นู่นเต็นท์หนึ่ง อันนี้เต็นท์หนึ่งเต็นท์สวัสดีค่ะ เต็มหน้าจอเลยจ้ะ เอ้า ทำไมอ่ะ
ปล่อยให้ปล่อยให้ป้ากับพรุ่งนี้น้ำรับบาตรเช้า
ฮะ
พรุ่งนี้น้ำรับบาตรเช้า
น้ำบาดเช้า
หรือว่าถ้า บาทอยู่
โอ้เขาเป็นเด็กรอดอนะจ้า
เก่งอีน้อย
เออใส่อุ่นดีจ้ะ
นุ่มมากเลย
เหลอ เอาไปอันนี้ผ้าห่มใคร
เข้าแม่
เออไปไปใส่นู่น
เออเออแล้วแม่อยู่ไหนแล้วคนอยู่ไหนเต็นท์เต็นท์อยู่กับเต็นท์อยู่บนหลังรถ
มันเป็นเต็นท์
ดึงออกมาเด้อ
โอ้กางเต็นท์กัน ป๊า
หนูบอกแล้วว่ามันใหญ่
บ อุ้ยตีลังกาอยู่เลยนี่ ทั้งครอบครัวเลย
มันใหญ่มันนอนได้หลายคน
เออ
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่มาแม่เพิ่งออกจากบ้าน
เหรอเออแม่แกะกุ้งแกะปูอยู่ น้องฝนน้องฝนนอนใช่ไหม
ไม่
อ้าว
ไม่นอน คนไทยนะมันอิสระชีวิตมันเนาะล่ะ โอ้เต้นใหญ่จังเลย
น้อยยังไปเนาะ
ฮะ ใส่อะไร น้องไม่ได้ถือโทรศัพท์
โอ้โห เต็นท์ใหญ่มากเลย เออไปเข้าไป สมบัติเอาเข้าไป แล้วรูดซิปไว้เด้อลูกเพราะว่ากลัวกลัวงูเข้า กลัวงู
บาง บางเต็นท์ยายน้อยมิดเลย
<laughs> กลัวงูเข้าไอ้ทรัพย์สมบัติเนี่ยเข้าไป แล้วก็รูดซิปแน่นๆกลัวงูกลัวแมงงอดเข้า แมงสัตว์ต่างๆ ต้องปิดสนิทก่อนค่อยออก อย่าลืมเด้อเวลาออกกับเวลาเข้านะ
งูมันก็ลอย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 
อืม
ไม่มีห่วงข้าวอยู่บ้าน ข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน เขาเป็นคนมาขโมย ไม่เปิดแฟลชด้วย
เออ ไม่เปิดแฟลชมันมืดตื้อๆเลย เปิดไม่ขึ้น โอ้ เอาเมื่อกี้พี่ออมทำให้ก็ไม่เป็น แฟลช
เปิด
<laughs>
อาจจะไม่ได้เปิดปะ
เออไอ้น้องน้องฝนทำให้เมื่อกี้เนี่ยสว่างเลย โอ้ย
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เต็นท์ของเรา
ปิด
สวยปิดรูดซิปให้สนิท ดูสิรูดซิปสนิทโอ้ย เต็นท์นี้มีไฟแสงสี <laughs>
เอามาแล้วไม่เคยเอากลับเลยนะ
ยังเต็มรถอยู่เลย เอ่อตัวถ่ายถ่ายวิดีโอก็
สวัสดีค่ะ วิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหอย่างสวยอย่างเลิศ
กองที่ทวีกอง
สมาชิก
กองเพอกองมัน
อันนี้ตะกร้าเพลินเนี่ย
ใส่ได้
<laughs> หนาวหนาวหนาว <laughs> หนาว
ดีที่ไม่มีลม
หนาวเนาะ ดีบ่มีลม
สวัสดีค่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นของน้องอ้อยบ่ น้องอ้อย อ้อยของตัวบักตานี่
บ่แม่นของเรา
ถ้าตัวย่างไปของกันเมื่อกี้นี่ของอ้อยแม่นอยู่ มาก็ห้าโมงกว่า
ย่านแต่ว่าแต่อยู่เพื่อนก็บ่ปิดประตูปิดแต่ห้องเจ้าของนะ
มาแล้วบ่เฮ้ย <laughs> ไปค้างอยู่ไส
ยกมันบ่มีคนมาบัดเอ้ามันบ่มีคน
อ๋อ
เออ
กำลังอยู่สวนบ่
เออ
อยู่สวนไฟ
บ่
บ่แล้วอยู่ในนี่ละมานี่แต่บ่มีคน
สวนอยู่บ่
มานี่แล้วเราไปอยู่เป็นลักลี่อยู่หม้องมีไฟว่าซั่น
อยู่หมองมีไฟไปแล้วก็มาพัด เดียวแล้วเพื่อน
สีแดงหรือเปล่า
ไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขยะไม่มีเป็น
อืม
สร้างได้ปัง
อะไร
เพิ่นบอกว่าเบียร์มาปังนะจ่ายสดคงคงไม่แซ่บเท่าไหร่เบียร์พี่ขันนะมันเบียร์ติดหนี้ก็เลยต้องยกมากินก่อน มันคือสีแซ่บอะนะ
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวอันนี้ถ่ายรูปเหรอ แล้วแต่สมาชิก เอ้า พี่ช้างอ่ะนะ นั่นไงต้นสีส้มอะ อันนี้จุ้มหนึ่งจ้ะ จุ้มหนึ่งจ้ะจุ้มหนึ่ง อย่าให้มันล่ามได้ไฟ
เข้า พัดอาทิตย์เข้าที่นั้นจะมีมา หลังรถ
ฮะ
แล้วเละในข้างนอกอยู่เดี๋ยวนี้